ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับคูโบต้ามิตรแท้นครศรีนะครับครับผมปัญญามิตรแท้นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมการทำงานของ รถขุดคูโบต้านะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ไหนนะครับมาดูกันเลย ครับนี่คือโรงงานแปรรูปไม้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็น หน้าลานนะฮะเขาเรียกว่าหน้าลานโรงงานแปรรูปไม้ เขาใช้สินค้าอะไรกันเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้ใช้งานกันเลยนะครับผม สวัสดีครับครับผมแนะนำตัวเองหน่อยนะครับผม
ผมสุรัตน์วัฒนบัญชาหัวหน้าฝ่ายลงเลื่อยของสุศักดิ์ยูเนียนปาราวุธครับ
เรียกชื่อเล่นพี่ออสนะครับโอเคครับอยู่นี้ท่านผู้ชมนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นรถขุดคูโบต้านะฮะขนาดกี่ตันครับพี่ออสตัวนี้3 ตันนะฮะ
ชื่อ ออสครับ ตัวนี้3 ตันครับ
3ตันนะครับผม
3 ตันทั้งสองตัว
เอา2ตัวเลยโรงงานใช้อยู่ทั้งหมดกี่คัน
แต่นี่เป็น 3คันนะตอนนี้แต่ในเครือใช้อยู่8คัน
โอ้ใช้อยู่8คันขอบพระคุณมากเลยซื้อจากที่ไหน
ครับผม ซื้อจาก คูโบต้าทุ่งส่งนครศรี
ทุ่งส่งนะฮะนครศรีธรรมราชนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้ท่านผู้ชมครับตัวนี้ที่เห็นอยู่จะมีทั้ง2รุ่นเลยนะฮะก็จะเป็นรุ่น3ตันนะฮะ91 KX 91-3 SX นะฮะนี่เป็นรุ่นใหม่ติดแอร์นะครับส่วนอีกตัวอยู่ไกลๆนู่นนี่เป็นตัวไม่ติดแอร์นะฮะที่เห็นอยู่นี้เป็นหัวคีบไม้นะฮะหัวคีบไม้นะครับคีบไม้สำหรับงานคีบ ไม้ท่อน
ไม้ท่อน
นะฮะไม้ท่อนตัวนี้กี่เซนติเมตรพี่ออส
ตัวนี้ความยาวมันมี2ขนาดครับเมตร13กับเมตร33ครับ
ครับผม เม็ด13กับเม็ด33นะฮะกระบวนการของมันคือยังไงครับพี่ออสคีบไม้ไปแล้วใส่พาเลทแล้วก็ไปไหนต่อ
ครับ ไปเรื่อยต่อ
อ๋อ
เพื่อขึ้นโต๊ะเรื่อยอะ
ขึ้นโต๊ะเลื่อยที่เห็นอยู่รุ่นก็จะเป็นตัวรถโฟล์คลิฟต์ก็จะมา
ใช่ย
ยกไอ้ตัวพาเลทตัวนี้ไปแล้วก็ไปที่แท่นเลื่อยนะฮะโอเค
กไป ใช่ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างความประทับใจในการใช้งานตัวรถขุดคูโบต้า
ก็ มันก็ดีนะผมว่าความเร็วการประหยัดน้ำมันก็โอเคอยู่
ประหยัดน้ำมันรวดเร็วนะ
ใช่อะรวดเร็วอะ
ไอ้นี่ทดแทนแรงงานคนได้ถ้าเป็นแรงงานคนตรงนี้เนี่ย
ความรวดเร็วก็โอเค ต้องใช้ประมาณ 4-5 คน
4-5 คนต่อ
ต่อจำนวนโต๊ะ15 โต๊ะ
จำนวนโต๊ะ15โต๊ะใช่ไหมฮะพี่ออสโอ้โหนี่ก็
ครับ แต่ตอนนี้เรามาใช้แค่รถบางครั้งคันเดียว
ทำงานรวดเร็ว ใช้แค่คันเดียว
ครับเพราะว่าปาเลทหนึ่งประมาณ1 นาทีกว่า
ตัวนี้ที่เห็นอยู่มันจะเป็นแท็กยางด้วยนะครับก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นแบบแท็กเหล็กเหตุผลที่ใช้เป็นแท็กยางนี้
ใช่ครับแต่อย่าง เพราะว่าเรามันพื้นคอนกรีต
เป็นพื้นคอนกรีต
การไอ้ติดเสียมัน ไม่มีไง
อ๋ออย่างนั้นนะฮะโอเคโอเคโอ้โหดีกิ๊บโอ้แค่ว่าตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมลองชมลองดูนะครับว่าจะไม่มีแรงงานคนอยู่ในพื้นที่ที่มีรถขุดคูโบต้านี้อยู่เลยนะครับ เห็นว่าทดแทนแรงงานคนอย่างที่พี่ออสบอกไว้จริงๆนะครับเดี๋ยวผมบอกสเปคของท่านผู้ชมคร่าวๆก่อนนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่น
ใช่ครับ
KX91-3SX นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยนะครับผม นี่เลย KX91-3SX นะฮะขนาด 3.3 ตันนะฮะ 29.6 แรงม้านะครับผม นะก็จะมี2แบบนะฮะแบบติดแอร์กับแบบไม่ติดแอร์นะครับ ดูการทำงานใกล้ๆ เรารวดเร็วนะทดแทนแรงงานคนได้เป็นอย่างดีเลยนะพี่ออส
ใช้ได้ครับ
ประหยัดน้ำมันเนี่ยต่อวันนี้ กินน้ำมันเท่าไหร่
ผมเติมครั้งหนึ่งก็ประมาณเต็มถังก็จะประมาณ40 ลิตรนะ
โอ้
ใช้ได้ประมาณ2 ถึง 3 วันอ่ะ
โอ้2-3 วันเลยเหรอ
ครับ เพราะมันไม่มีการเคลื่อนย้ายอะไรเยอะ
ประหยัดน้ำมัน ไม่มีเคลื่อนย้ายเลยนะฮะ อันนี้ถือว่ารวดเร็ว
ใช่ครับ
ถ้าเป็นแรงงานคนก็ใช้เวลาสักกี่นาทีได้
แรงงานคนมันก็ผมไม่เคยจับนะแต่ว่า มันลดจำนวนคนได้เยอะ
พาเพื่อนๆมาชมนะครับ รถขุดคูโบต้านะครับขนาด 3.3 ตันนะฮะ SX 91.3 SX นะครับ อันนี้การทำงานก็จะ3 ปีแล้วนะฮะเนี่ย ได้มา3 ปีแล้ว อันนี้หัวคีบออกแบบพิเศษนะฮะสำหรับรถขุดคูโบต้าเลยนะครับ เป็นหัวคีบที่อ้าได้ทั้งสองข้างนะฮะดูนะครับ สามารถคีบไม้ได้หลายท่อนเลยนะครับ เนี่ยหนึ่งพาเลทเรียบร้อยละเต็มละหนึ่งพาเลทหนึ่งก็ประมาณ1 ตันนะครับท่านชม ทดแทนแรงงานคนได้ถึง4 คนนะฮะ ครับผมก็ขอบพระคุณพี่ออสมากๆเลยวันนี้พามาเยี่ยมชมโรงงานนะครับแล้วก็ได้เห็นการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ฝากไว้นะฮะ
ครับ ได้ครับ
รถถ้ามีปัญหาอะไรก็อย่าลืมนะฮะคูโบต้ามิตรแท้ทุ่งสงนครศรีเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับวันนี้ ผมและพี่ออสนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ รถขุดสุดทุกทาง
รถขุด สุดทุกทางช่องรถขุดคูโบต้า
ขอบคุณมากครับพี่ออสขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ